ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนครับ นี่คือ tropico 6 ครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นลุงตวยกันฮะ เราจะมาลองดูกันว่าการบริหารประเทศแบบลุงตวยเนี่ย มันจะทำให้ประเทศเราพัฒนาก้าวหน้าเกรียงไกรกันได้แค่ไหนกันฮะ มาลองดูกันฮะ เข้ามาก่อนอื่นเลยเขาก็จะให้เรากำหนดรัฐธรรมนูญของประเทศฮะว่าเราจะใช้รัฐธรรมนูญแบบไหนฮะในการปกครองประเทศของเราในส่วนของผู้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งผมก็เลยกำหนดว่า คนที่ทำงานกับรัฐบาลเท่านั้นฮะถึงจะมีสิทธิ์ เลือกตั้งฮะเลือกนายกฮะ เหมือนสวอะไรสักอย่างแถวๆใกล้ๆนี้หรือเปล่าใช่ไหม250อะไรสักอย่างเปล่า เหมือนไหมคล้ายไหมเกมมันอัจฉริยะว่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหาตังค์ให้กับประเทศก่อนฮะถ้าเกิดไม่มีตังค์อ่ะเกมมันจะจบไวฮะแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้ฮะ เดี๋ยวเราไม่มีตังค์ไปซื้อเรือดำน้ำฮะเราก็ต้อง หาเงินก่อนฮะในช่วงแรกๆฮะผมก็จะบริหารแบบ ปกติไปก่อนนะ หาตังค์หาอะไรให้ประเทศมั่นคงกว่านี้ก่อน
A few minutes later.
เล่นมาได้สักพักก็มีคนสนับสนุนเราอยู่ 60% เลยนะโอ้โหถือว่า เป็นไปได้สวยฮะเลือกตั้งครั้งหน้าเราต้องชนะแน่เลยเรามีตั้งเนี่ยขึ้นมาเป็น62แล้ว ประชาชนประทับใจกับการบริหารงานของลุงตวยของเราฮะสุดยอดไปเลยฮะ
ขอบคุณทุกคน ขอบคุณในกำลังใจ ขอบคุณในความรักที่ให้ผมมา ผมตอบสนองให้ท่าน ไม่น้อยไปกว่าที่ท่านให้กับผม
เอาละฮะบริหารมาได้สักพักแล้วรู้สึกว่าผู้สนับสนุนเราลดลงฮะเหลือ 52% เองเว้ย เลือกตั้งครั้งหน้าอย่างนี้เรามีโอกาสแพ้ได้เนี่ยผมก็เลยมาสร้างค่ายทหารไว้หน่อยฮะ เพราะว่าถ้าเกิดใครมันไม่รักลุงฮะเราจะเรียกมาปรับทัศนคติหน่อย ไอ้พวกนี้ ไม่รักลุงก็ออกจากประเทศลุงไปดิวะ และแล้วม็อบแรกก็มาฮะนี่ฮะเฮ้ยบริหารดีอยู่ทำไมมีม็อบวะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเจรจาก่อนฮะว่าเป็นม็อบแรกเราไม่ได้ ซีเรียสอะไรมากมายครับตอนนี้เรา สัญญาว่าจะคืนความสุขให้ประชาชนไปก่อนฮะ ดูซิว่าจะทำตามสัญญาได้หรือเปล่า มีระยะเวลาให้ฮะข้างๆเนี่ย มี 2,000 กว่าวันเนี่ยมันจะเขาดาวเรื่อยๆครับ ถ้าเราไม่ทำตามม็อบมันก็จะมาอีกรอบหนึ่งฮะ ผ่านจากม็อบแรกได้ไม่นานก็มีม็อบที่2มาแล้วฮะเนี่ยฮะ <laughs> อันนี้เราก็ จะส่งทหารเข้าไปจัดการนะฮะเนี่ยฮะกดส่งทหารเข้าไป นี่กระเจิงฮะ หายไปหมดฮะเนี่ยทหารเราเดินตามละเดินตามจับผู้ชุมนุม ไอ้พวกนี้มันประท้วงไม่รู้เวลาเลยฮะเงินเราตอนนี้ติดลบอยู่ 20,000 ฮะทำอะไรไม่ได้ฮะสร้างอะไรก็ไม่ได้ ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินช่วงนี้ บริหารแบบ เฮ้ยเดี๋ยวก็มานะทุกคนเราสัญญา เราจะคืนความสุขให้ทุกคนเองฮะนี่ฮะกดสร้างอะไรไม่ได้เลย <laughs> ถัดจากม็อบที่2ไม่ทันไรก็ม็อบที่3มาแล้วฮะโอ้โห ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะเพราะเงินเราติดลบฮะเราสร้างอะไรไม่ได้เลย เนี่ยฮะ มันต้องการ อะไรอะ อะไรช่างมัน ส่งทหารเข้าไปจัดการฮะเนี่ยฮะกระเจิงฮะ ให้มันรู้เวลาบ้างช่วงนี้ต้องหาตังค์ก่อน เงินติดลบ มาหลายนาทีแล้วนะผมเล่นมามันก็ประมาณ 10 นาทีอะเงินติดลบมาทำอะไรไม่ได้เลยฮะสร้างอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ ม็อบบ้านเราก็ยังมาเรื่อยๆฮะรอบนี้ พี่แกเล่นมาประท้วงที่ค่ายทหารเลยฮะกล้ามากฮะเนี่ยโอ้โห เราก็ยังต้องใช้ทหารจัดการไปก่อนนะการเงินเรายังไม่ฟื้นตัวเลยฮะตอนนี้ติดลบอยู่ 20,000 เหมือนเดิมฮะ ยังทำอะไรไม่ได้ฮะก็ต้องส่งทหารไปจัดการฮะเนี่ยฮะกระเจิงอีกแล้วฮะ กี่ม็อบแล้วเนี่ย4ม็อบเลย <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยฮะ นอกจากม็อบแล้วยังมีกองกำลังทหารเข้ามาบุกบ้านเราอีกนะฮะดูฮะ มาบุกประเทศเราเฉยฮะแต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงฮะ บ้านเรายังมีกองทหารของลุงตัวอยู่ฮะมาแล้วฮะ มา อย่ามาแหยม อย่ามาแหยมลุง ให้มันรู้ซะมั่งว่าไผ่เป็นไผ่นี่ฮะ จัดการไปเรียบร้อย และแล้วการเลือกตั้งแรกก็มาถึงฮะแต่ดูค่าคะแนนความนิยมของเราแล้วผมคิดว่าเราไม่น่าจะชนะการเลือกตั้งครับ
คุณไม่ไว้ใจผมเลยอ่ะที่ผมอยู่กับท่านมา2 ปีเนี่ยคุณไม่เห็นผมทำอะไรบ้างเลยหรือไง ฮะ คุณไว้ใจคนอื่นหมด ทุกคนแต่คุณไม่ไว้ใจผม ไร้ค่า
ผมก็เลยบอกว่า ยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะ เลือกตั้งอะเลื่อนไปก่อนนะ <laughs> ยังเว้ยเนี่ยดู support เราดิมีเปอร์เซ็นต์เดียวเองอะจะชนะเขาได้ไงวะ <laughs> ไม่รู้มีมากี่ม็อบแล้วอะตอนนี้เพิ่งเล่นแต่ว่าการเงินเรากำลังฟื้นตัวนะฮะผมก็จะใช้จังหวะช่วงนี้แหละเป็นการ เรียกความมั่นใจของประชาชนชาว สารขันของเรากลับมาฮะดูฮะทุกคนฮะ เอาใจช่วยลุงตวยด้วยฮะ <laughs> จะรอดไหมวะเนี่ยจะได้ซื้อเรือดำน้ำหรือเปล่าวะปัญหาเรื่องม็อบก็ยังไม่ฟื้นฮะปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นเหมือนกันนะตอนนี้เราติดลบอยู่ 20,000 เหมือนเดิมนะฮะ โอ้โหปัญหารุมเร้าจริงๆรัฐบาลลุงต่วยของเรา เอาไงดีอะ จะรอดไปซื้อเรือดำน้ำได้ไหมวะเนี่ย จะซื้อเลยตอนนี้ก็ไม่ได้เนี่ย ต้องเทรดก่อนนะต้องหาแบบคู่ค้าก่อน ส่งออกพยายามทำการส่งออกไปก่อนนะ ไม่ฟื้นสักทีฮะไม่รู้ทำไม ปัญหาเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นฮะการเลือกตั้งครั้งที่2ก็เข้ามาอีกผมก็เลยขอเลื่อนไปอีกค่ะ
ถามกันทุกวันนะเลือกกรกฎาหรือเปล่า60หรือเปล่าเอาอยู่แค่นี้แหละโธ่ จะเลือกอะไรก็เลือกไปเลือกผู้นี้ก็เลือกไป ไปเลือกมานะ
เพราะว่า ดูจากผู้สนับสนุนของเราแล้วเราไม่น่าจะชนะการเลือกตั้งได้ฮะ เศรษฐกิจก็ตอนนี้ก็ ยังทำอะไรมากไม่ได้ครับเพราะไม่มีตังค์ครับเป็นหนี้อยู่ 20,000 30,000 เลยนะโอ้โห เราต้องเอาใจช่วยลุงต่วยหน่อยฮะ สถานการณ์ตอนนี้แบบลำบากเหลือเกินฮะประเทศของเรา <laughs> เอาไงดีอ่ะ ม็อบของเราตอนนี้ติดอาวุธเลยฮะเนี่ยฮะมาอีกแล้วฮะมาบุกบ่อยเหลือเกินจรกรรมไปเลยนะเพราะว่าเราใช้กำลังกับ ในการสลายการชุมนุมไปบ่อยฮะเขาก็เลยไม่พอใจแล้วเขาก็เลย ติดอาวุธมา ทำการจารกรรม บ้านเมืองของเราฮะโอ้โหวุ่นวายเลยครับช่วงนี้บ้านของลุงตวยของเรา เศรษฐกิจก็ยังไม่ดีฮะยังทำอะไรมากไม่ได้ยังมีม็อบที่ติดอาวุธแล้วด้วยตอนนี้ โอ้โหจะรอดไหมฮะประเทศนี้ดูแล้ว แต่ก็ได้อยู่นะเพราะว่าเรามีรถถังฮะม็อบแค่แบบติดอาวุธเฉยๆอะยังสู้รถถังเราไม่ได้ฮะ โอ้โหยังไหวอยู่ ไฟไหม้ไปอีกฮะโดนม็อบเผาไปอีกฮะโอ้โห สถานการณ์แบบเริ่มย่ำแย่ไป โรงงานผลิตรถเรา โดนไฟเผาฮะ ยิ่งทำให้เศรษฐกิจมัน แย่ขึ้นไปอีกนะเราส่งออกรถไม่ได้อะ ซึ่งเป็นแบบ สินค้าหลักของเราอะแล้วส่งออกไม่ได้อย่างเงี้ยมัน ดูดิ เงินก็ติดลบไป 30,000 แล้วตอนเนี้ยโอ้โห ตายตายตาย ไหวไหมนะบ้านลุงตู่ เฮ้ย สู้หน่อยเอาไงดีแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้มากลุ่มเดียวด้วยฮะมาบุกทีแบบ หลายๆกลุ่มเลยอะ รอบนี้มา2กลุ่มแล้วนะ และอันนี้ก็ยัง ดับไม่เสร็จเลยอะโดนเผาไว้รอบก่อนอะโอ้โห สวยแล้วฮะ ไหวไหมเนี่ย เราสร้าง ฐานทัพมาเพิ่มไม่ได้อะเราเงินติดลบอะเราจะสู้ไหวไหมเนี่ย โอ้โหตายฮะ เราก็ฟันฝ่าวิกฤตการณ์ต่างๆเข้ามาสู่ยุค modern time ได้ฮะตอนนี้โอ้โห เราก็มา เพิ่ม รัฐธรรมนูญเพิ่มนะกำหนดรัฐธรรมนูญเพิ่มฮะ จำกัดสิทธิ์เสียงทุกอย่างฮะ ควบคุมด้วยทหาร แบบ 100% ฮะ ฟันฝ่ามาถึงยุค modern time ได้แต่ก็ยังมีม็อบอยู่เหมือนเดิมฮะ เราก็ต้องส่งทหารไปจัดการเหมือนเดิมนะ ยังทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้อะ ปราบม็อบนี่ก็ลำบากแล้วฮะเกมนี้ ทำไงดีอะ ทำไงถึงจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้วะ แต่เงินก็เริ่มฟื้นนะเริ่มแบบติดลบน้อยลงแล้วเริ่มแบบซื้อนู่นซื้อนี่ได้มั่งละ มีแววอยู่ฮะมีแววจะ พัฒนาต่อไปได้อยู่ฮะ บ้านเมืองของเรากองกำลังติดอาวุธก็มาบุกเราอย่างต่อเนื่องด้วยฮะ ไม่อีกแล้วฮะโรงงานนิวเคลียร์ของเรา โอ้โห ลุงตวยอุตส่าห์มีนิวเคลียร์มาทำกันได้ยังไงฮะจังหวะนี้ โอ้ ไปเลยมันไปไหนต่ออ่ะ มันจะมาตรงนี้ต้องมาดักโอ้เริ่มแบบ เนี่ยมันมาต่อเนื่องเลยอ่ะจนตอนเนี้ย ไงดีอ่ะ กองทหารเราก็มีน้อยด้วยฮะ โอ้ไหวไหมเนี่ยไม่น่าจะไหวแล้วนะ ไหวดิ ลุงตวยเป็น ระดับผู้นำทหารนะเว้ยตอนนี้ฮะ วิกฤตการณ์ตอนนี้เราแบบเข้าขั้นวิกฤตเลยฮะ มันมาต่อเนื่องเลยอ่ะกองกำลังติดอาวุธอ่ะดูดิ ตรงนั้นไหม้ยังไม่ดับก็มาอีกแล้วฮะไหม้เพียบเลยฮะ ประเทศของเราฮะประเทศลุงตวยของเราจะซื้อเครื่องบินก็ไม่ได้นะไม่จะซื้อเรือดำน้ำก็ไม่ได้นะตอนนี้ เอาไงดีอ่ะ อ๋อนี่เนี่ย สู้กันสู้ไม่ได้ด้วย เฮ้ย หมดแล้วมั้งเนี่ย ทหารเราหมดยังอ่ะ เอาไปไหนหมดอ่ะทหารนะ โหมันเริ่มแบบ ติดอาวุธหนักขึ้นอ่ะตอนเนี้ย ผู้ประท้วงอ่ะเขาเรียกอะไร rebel ผู้ ปฏิวัติเหรอใช่ไหม มันเริ่มแบบ ยกระดับขึ้นมาอีกฮะโหมาคราวนี้มันมาโจมตีที่ทำเนียบเลยฮะ ดูฮะว่าจะไหวไหมฮะ ไหนอะ ทหารเราไปไหนหมดอะ เฮ้ย มันจะมาโอ้ยอุ้ยมาหลายกองเลยว่ะ โอ้โหไหวไหมเนี่ย สู้เขา สู้เขาลูกรถถัง น่าจะเอาอยู่นะ รถถังยิงไป ดูดีฮะดูดีอยู่ ดูดีอยู่ เหลือ มันเหลืออ๋อเหลือกองเดียวมันวิ่งหนีไปแล้วว่ะ เฮ้ย มันรอดกลับไปว่ะ เฮ้ย รอบนี้เรายังยันไว้ได้ฮะ รอดตัวไปฮะ แต่ก็ไหม้อยู่นะไหม้หลายที่ดับแทบไม่ทันเลยตอนเนี้ย บุกมาเรื่อยๆเลยอ่ะดูดิ ยังไงต่อ เงิน ก็ ไม่เพิ่มสักทีอ่ะเพราะว่ามันบุกต่อเนื่องอ่ะพอมันบุกแล้วแบบ เศรษฐกิจเราก็ ฟื้นตัวไม่ได้ฮะเราก็เลยไม่มีตังค์อ่ะโอ้โหการเลือกตั้งมาอีกก็ยังไม่ถึงเวลา ยัง ไม่ใช่เวลาเลือกตั้งโอ้โหดู บ้านเมืองแบบไฟลุกโชนเลยแล้วเนี่ย อ๋อ เอายังไงวะ ทำอะไรไม่ได้อะได้แต่เอาใจช่วยอะตอนเนี้ย ทหาร ไปไหนหมดอะ มาอีกไหม ยังอะยังไม่มา ยังไม่มาเราดับไฟไปก่อนช่วงนี้โอ้โหเงินตอนนี้ติดลบไปเกือบ 40,000 เลยนะ ไม่แน่ใจว่าติดลบเท่าไหร่ที่ เกมมันจะ มันจะ over ไปอ่ะเกมจะ over ไปผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ถึงขั้นวิกฤตละของประเทศละเป็นหนี้แบบ มหาศาลมาก แล้วมันก็มาบุกอีกรอบนะฮะโรงงานนิวเคลียร์เรานี่จะระเบิดอยู่แล้วแล้วด้านบนก็เข้ามาอีกรอบฮะ อ๋อโรงงาน ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ของเราฮะ กำลังจะระเบิดไปอีกที่นึง โอ้โห คณะเขาเรียกว่าอะไรคณะปฏิวัติปะ น่าจะใช่อ่ะ มันติดอาวุธมาแบบ ถล่มเราเลยอ่ะตอนเนี้ย ไหวไหมอ่ะ โอ้โหโรงงาน รถยนต์หรือเปล่าวะตรงเนี้ยน่าจะใช่ฮะ เนี่ยโอ้โหติดอาวุธเพิ่มขึ้นไปอีกนะ มันจะโหดขึ้นอะ ตอนเนี้ย หนักแล้ว ลุงตวยเราหนักแล้ว ยังไม่ทันได้ซื้อเรือดำน้ำเลยอะจังหวะเนี้ย โอ้โหอะไรวะ ให้โอกาสหน่อยก็ไม่ได้ฮะ เอาไงอะ ซื้ออะไรวะซื้ออะไรมาก่อนดีวะทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันแล้วนะ เงินก็ติดลบอะ <laughs> เล่นจังหวะไหน จังหวะแบบจะต้องใช้ตังค์นี้เงินติดลบ ระนาวเลย ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ เอาไงดีวะ โอ้สงสัยไม่น่าจะรอดอะดูมันบุกมาใหม่แล้วใหม่ละ ทหารเราอยู่ไหนวะเนี่ย ทหาร โอ้โห โรงงานนิวเคลียร์ ดูดิ ไฟลุกโชนเลยอะ โอ้มันโอ้ย มันจะเข้าไอ้นั่นเราแล้วอะซื้อเรือดำน้ำก็ไม่ได้อะถ้ามีเรือดำน้ำมันยังอยากยิงช่วยได้อยู่นะ โอ้โหทหารเราตายว่ะ อ้าวชิบหายแล้ว ยังไงอะรถถังไปไหนหมดอะ เอ้ารถถังเราหายอะ อ้าวมันเข้าทำเนียบแล้วเนี่ยโอ้โหกองกำลังสี่กองกำลังอะตรงเนี้ย เข้าทำเนียบเรียบร้อยฮะ ล้อมแล้วโอ้โหแดงแล้ว ไม่น่ารอดแล้วฮะลุงตวย ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวว่ะ ไม่มีทหารมาช่วยเลยอะ ไปไหนกันหมดอะ อ้าว <laughs> ตาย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  ตายแล้ว เอาเลือดเหลือครึ่งแล้วอะ วังของเราทำเนียบของเรา เฮ้ย อย่าทำกับลุงแบบนี้ โอ้โห ไฟก็เริ่มมีควันแล้วว่ะ ไม่น่ารอดแล้วล่ะลุง ยิงเพลินเลย ยิงเพลินเลยเรียบร้อยฮะ จบเกม ไม่ไหวอ่ะลุง นะ